มา สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวภูมิ Official เก่าเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มื้อนี้บ่าวภูมิก็สิมาให้ชุดงบน้อยอีหลีบัดนี้พี่น้อง งบน้อยอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ สามคู่เด้อพี่น้องเด้อ อาจสิสามคู่สี่คู่เนาะพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนาเนาะ งวดวันที่ 25 เด้อพี่น้อง 10 เนาะ อาจสิหกคู่เด้อพี่น้องเด้อ หกคู่ก็ถือว่าบ่หลายเด้อพี่น้อง นี่เนาะ หวยลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนานี่เนาะ โอ้ย ปากกาบ่มีพี่น้อง ปากกาแดงบ่มี บ่ออกเลย นี่ งบน้อยอีหลีพี่น้อง บัดนี้งบน้อยอีหลี มาบัดนี้เนาะ <coughs> มี FC ถามมาว่าคือให้หลายคู่แต่ 10 คู่บัดว่า นี่เนาะ สำหรับชุดสามตัวเนาะพี่น้อง 928 275 เด้อพี่น้องเด้อ ชุดสามตัวเนาะ บัดนี้ชุดงบน้อยเนาะ บัดนี้ 28 29 98 25 27 75 นี่เด้อพี่น้อง หกคู่เนาะ อย่าว่ามันหลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง อันนี้ชุดสามตัวเนาะ ชุดสองตัวเนี่ย เนี่ย <coughs> นะ ไผมักก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ เนี่ย นะ ปล่อยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ไผมักก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง อันนี้ชุดงบน้อยอีหลี บัดนี้หกคู่เองพี่น้อง หกคู่เองเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวภูมิก็ฝากเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้อง อ้าว สบายดีพี่น้อง